ผมอยากจะเล่านะครับ ตำนานนะครับ ทำไมถึงแต่ก่อนนะครับ ประเพณีการแต่งงานของอีสานใต้นะครับ ถึงเวลา จียอง จียองนี่คืออะไรนะครับ จีนี่ก็เป็นชื่อคนนะครับ เป็นชื่อของคนคนหนึ่งนะครับ ส่วนยองก็เป็นชื่อของคนเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนกัน จีกับยองนี่เขาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ยองนี่ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็คือจีนะครับ พอไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็ไปเห็นว่าเมียเพื่อนนั้นปรนนิบัติผัวดีเหลือเกินนะครับ ก็เกิดความอิจฉาริษยานะครับ อยากได้เมียเพื่อนนะครับ ยองก็เลยออกอุบายหาวิธีการพาจีไปนะครับ พาจีไปหาผึ้งสมัยแต่ก่อนนะครับ ขึ้นผึ้งนะครับ ต้นยางใหญ่นะครับ ผึ้งก็พากันนะครับ ขึ้นไปโดยให้จีขึ้นไปก่อนนะครับ ทำบันไดขึ้นไปก่อนนะครับ พอจีไปถึงใกล้ผึ้งแล้ว ยองก็ถอดหมุดออกนะครับ หมุดที่ตอกขึ้นไปนะครับ ยองก็ลงถอดมา จีก็ลงไม่ได้นะครับ เพราะต้นยางมันสูงมากนะครับ มันสูงมาก ทำให้จีนั้น จีหรือเจย ลงไม่ได้นะครับ ทีนี้ยองก็ด้วยความอิจฉาเพื่อนที่มีเมียดี ปรนนิบัติผัวดีนะครับ ก็เลยมาโกหกเมียว่า จีนั้นได้ตก โดนผึ้งต่อยแล้วก็ตกมาตายแล้ว ทางฝ่ายเมียก็เศร้าโศกเสียใจ และยองก็ใช้โอกาสตอนนั้นแหละ มาปลอบประโลม แล้วก็ทำการมาอยู่กินด้วยกันนะครับ นั้นแล้วจีก็ไม่รู้จะทำยังไง คือลงไม่ได้นะครับ ก็พยายามทำ เอาเปลือกนะครับ เปลือกต้นไม้ทำเป็นร้อยเป็นเชือกมานะครับ อดข้าวมาหลายวันนะครับ จีอดข้าวมาหลายวันนะครับ ก็ทำเชือกนะครับ พยายามตีเปลือกไม้ แล้วก็ทำเป็นเชือกร้อยลงมาเรื่อยๆ นะครับ พอลงมาได้ก็ ด้วยความที่อดข้าวมาหลายวัน กินน้ำผึ้งบ้างอะไรบ้างก็ พอประทังชีวิตมาได้นะครับ สุดท้ายมา ระหกระเหินมาถึงบ้านนะครับ ก็พบว่า ภรรยาก็เข้าใจว่าผัวตายแล้วนะครับ ด้วยเสื้อผ้าที่ขาดวิ่นและก็อิดโรยมาก ก็เชื่อตามยองว่าจีนั้นได้เสียชีวิตแล้ว ก็บอกผัวว่าเธอเสียชีวิตแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างภพ อยู่คนละภพแล้วก็ไม่ต้องมา ไปมาหาสู่กัน ด้วยความเสียใจจี ก็ต้องไปอาศัยเพื่อนบ้านนะครับระหกระเหินไปอาศัยชาวบ้านรับประทานอาหารแล้วก็ พอมีสภากำลัง นะครับหลายวันพอมีสภากำลังก็ไปร้องผู้ใหญ่บ้านหรือหลวงบ้านสมัยแต่ก่อนก็เรียกหลวงบ้านนะครับ ก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับ มาทำการ ตัดสินนะครับว่าใครควรจะเป็นคู่ครองนะครับระหว่างจีกับยองเนี่ยใคร ควรจะเป็นเจ้าของประกาศรหรือเมียของ จีสมัยแต่ก่อนนะครับที่เข้าใจว่าผัวตายนะครับ ทำการ ตัดสินโดยการที่ให้ชาวบ้านช่วยมาตัดสินด้วยนะครับ จึงมีคำว่าจียองจียองนี่ก็คือเขาถามว่า สมบัติพัสถานนี่เป็นของใคร จีหรือยองเนี่ย มันจึงเป็นคำที่เราได้คำมาจากคำนี้เลยครับที่มา แต่งงานแต่งการอะไรก็ เป็นของจีหรือยอง จียองจี จียองจี จียองจีก็เป็นของจีเนาะก็ชาวบ้านก็ตอบว่าจีจีจีนะครับ ส่วน ฮียอง ปิงยอง ทรัพย์สมบัติที่ได้มานี้เต็มบ้านนี้ของใคร ปิงยอง ปิง ปิงยองปิงเนี่ย ก็ของจีหามาจนปิงนะครับ และ ฮียองฮีฮียองฮีก็ทรัพย์สมบัติจนล้นนะครับจนที่จะ จีเขาหามาจนล้นนะครับก็ฮียองฮีฮียองฮีก็เป็นแต่ของจีทั้งหมดเนี่ยทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ ฉะนั้นแล้ว คำที่อีสานใต้ของเรา ประเพณีกุยเขมร นะครับที่ ท่านอาจารย์ที่มานะครับ ที่มาทำพิธี ร้องว่าจียอง เราก็ควรจะรับว่าจี ฮียอง เราก็ควรจะรับว่ายอง ช่วยกันร้องประสานเสียงยอง ก็เพราะว่า เสียงจีเพื่อจะช่วยจีให้ได้เมียเขาคืนคือผกาสรนะครับ